ได้ฤกษ์เปลี่ยนโฉมสำหรับ New Nissan Almera ปี สองพันยี่สิบสาม หรือว่าในทวีปอเมริกานะครับใช้ชื่อว่า Nissan Versa ซึ่งถือว่าเป็นรถนะครับที่ขายดีที่สุดในกลุ่มนะครับได้รับรางวัลมากมายนะครับในระดับโลกไม่ว่าจะเป็นตัว Best in Class นะครับจากสถาบัน เจ ดี Power ในปี สองพันยี่สิบสอง หรือว่ารางวัล Best Subcompact Car for the Money นะครับจาก ยู เอส News World Report โดยการเปลี่ยนแปลงสำหรับ New Nissan Versa นะครับหรือว่า Nissan Almera ในปี สองพันยี่สิบสาม นะครับก็คือเรื่องของการเปลี่ยนทริมการออกแบบภายนอกนะครับที่จะทำให้ภายนอกนะครับมีความสดใหม่มากยิ่งขึ้น รวมถึงนะครับมีการใช้เส้นสายการออกแบบนะครับแบบเดียวกับตัว Nissan Altima นะครับ โดยการออกแบบทางด้านหน้านะครับจะเป็นการออกแบบเป็นแบบ V-Motion นะครับที่มีการขยายกระจังหน้าให้ใหญ่มากยิ่งขึ้นนะครับรับกับตัวไฟหน้า พร้อมกับการตกแต่งนะครับตัวทริมโครเมียมเพิ่มเติมขึ้นไปด้วยนะครับทำให้เมื่อมองจากด้านหน้าตัวรถนะครับตัวรถจะมีความสปอร์ตและก็ดูลงตัวมากยิ่งขึ้นด้วยนะครับ โดยในตลาดอเมริกานะครับจะมีการตกแต่งนะครับที่แตกต่างกัน สาม รุ่นย่อยนะครับก็จะมีตัว S เอส วี และก็ เอส อาร์ นะครับซึ่งในรุ่นท็อปสุดนะครับ เอส อาร์ นะครับที่เห็นอยู่ในรูปนะครับก็จะมีการตกแต่งนะครับชุดแต่งรอบคันมาพร้อมกับตัวล้ออลลอยปัดเงานะครับขนาด สิบเจ็ด นิ้ว อัปเกรดตัวหน้าจอภายในนะครับเพิ่มเป็นขนาด แปด นิ้ว แล้วก็มีการติดตั้งตัวระบบ Cruise Control มาให้นะครับเป็นที่เรียบร้อย นอกจากนั้นนะครับยังมาพร้อมกับสีตัวถังภายนอกสีใหม่นะครับก็คือสีเทา Grey Sky Pearl แต่ในส่วนของการออกแบบนะครับเส้นสายทางด้านข้างนะครับรวมถึงทางด้านหลังนะครับยังคงคล้ายคลึงเดิมอยู่นะครับไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลงมากเท่าไหร่ เช่นเดียวกับตัวภายในนะครับภายในก็ยังมาพร้อมกับนะครับการออกแบบนะครับเป็นแดชบอร์ดการดีไซน์แบบเดิมพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะครับเป็นแบบสามก้านท้ายตัดมาพร้อมกับหน้าจอมาตรวัดความเร็วนะครับเป็นแบบดิจิตอลหน้าจอตรงกลางนะครับก็เป็นทัชสกรีนนะครับรองรับตัว Apple CarPlay Android Auto ในส่วนของเครื่องยนต์นะครับในตลาดอเมริกานะครับจะเป็นเครื่องยนต์เบนซินนะครับ หนึ่งจุดหก ลิตรกำลังอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบสอง แรงม้านะครับกับแรงบิดอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบสี่ นิวตันเมตรทำงานผ่านเกียร์อัตโนมัติ ซี วี ที นะครับ และสำหรับในตลาดประเทศไทยนะครับจะได้ใช้งานออกแบบนะครับทางด้านหน้าตัวรถในรุ่น Minor Change เหมือนกับทวีปอเมริกาหรือไม่อย่างไรนะครับถ้ามีข้อมูลเพิ่มเติมอย่างไรนะครับทางทีมงานจะรีบมารายงานให้ทุกท่านได้ฟังเลยนะครับและเพื่อนๆมีความเห็นอย่างไรกันบ้างนะครับถ้าได้งานออกแบบแบบนี้นะครับคอมเมนต์มาที่ด้านล่างได้เลย และถ้าชอบข้อมูลนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กันด้วยแล้วกันนะครับขอบคุณครับ